สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ในตอนที่ 255 ชื่อตอนว่ายังคงลุกไหม้อยู่ภายใน เนื้อหาในตอนนี้ก็ยังคงร้อนแรงอย่างเช่นเคยนะครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับคอนเซปต์ของช่องเราจะเน้นการพูดคุยวิเคราะห์ในส่วนเนื้อหาของการ์ตูนนั้นๆและเพื่ออรรถรสความสนุกในการอ่านของเพื่อนๆผมจะไม่พยายามใส่รสนิยมอคติความพอใจไม่พอใจลงไปในเนื้อหาแต่ถ้าจะมีก็อยากจะให้มีเพียงแค่ความสนุกเท่านั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องก็สมัครกันเข้ามาได้ส่วนเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถกดระบบ Super Thanks เป็นรายครั้งหรือเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ยินดีครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคณตอนนี้ก็ออกมา 24 เล่มแล้วเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อมาอ่านกันได้ฉบับลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจมีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความเริ่มในตอนที่แล้วชานแย่งบอลจากฮิโอริไปแล้วก็ทำการเปิดบอลให้กับชิโดแต่ก็โดนคุนิงามิเข้ามาป้องกันไว้ได้ส่วนอิซังกิก็ค้นพบกับจิ๊กซอว์ใหม่ในการปลดปล่อยศักยภาพจิ๊กซอว์ที่ชื่อว่าอีโก้แบบปัจเจกบุคคลและอีโก้แบบองค์รวมและเรื่องราวของตอนที่ 255 ก็เปิดฉากขึ้นบอลที่ถูกสกัดไว้ได้กำลังลอยโด่งกลับมาอิซางิและฮิโอริตาก็จับจ้องไปที่ลูกบอลอย่างไม่วางตาคุนิงามิหลังจากที่สกัดบอลไว้ได้เขาก็ออกวิ่งขึ้นไปทันทีและคนที่เก็บบอลไว้ได้ในจังหวะนี้ก็คือเนสเขากระโดดใช้เท้าซ้ายจับบอลลงมารอบๆข้างของเนสมีผู้เล่นของ PXG ยืนคุมเชิงอยู่ซันเทสึและโทคิมิสึทั้งสองคนตัดสินใจไม่กระโดดเข้าไปแย่งบอลที่อยู่กลางอากาศแต่ตั้งใจที่จะรอตัดบอลในจังหวะที่เนสจับบอลลงมาเนสที่รู้ดีว่าตัวเองต่อให้จับบอลได้สุดท้ายก็คงจะโดนลุมแย่งบอลไปเขารีบใช้สายตาเหลือบมองไปรอบๆโทคิมิสึพอเห็นโอกาสก็พุ่งเข้าแย่งบอลแต่ก็ช้าไปเสี้ยววินาทีเนสใช้เท้าขวาส่งบอลเร็วออกไป เพลย์การเล่นนี้แสดงให้เห็นได้เลยถึงทักษะการเล่นบอลอันยอดเยี่ยมของเนสคนที่วิ่งขึ้นมารับบอลไว้ก็คือกริมทันทีที่กริมได้บอลเขาก็เล่นเร็วทันทีกริมส่งบอลโค้งเร็วเข้ากลางด้วยเท้าซ้ายจังหวะการเล่นเร็วของกริมเร็วมากซะจนผู้เล่นของ PXG ที่เข้ามาป้องกันก็ยังป้องกันไม่ทันบอลพุ่งผ่านขาของมิเชลินไปเป้าหมายของกริมก็คือไกเซอร์ที่วิ่งอยู่ตรงกลางโดยมีคาราสุวิ่งประกบมาติดๆแต่ต่อให้จะโดนคาราสุวิ่งประกบติดแค่ไหนก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับมิคาเอลไกเซอร์ผู้เล่นระดับ World Best 11 รุ่นใหม่ไกเซอร์วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วพร้อมกับที่ใช้ตัวบังกันคาราสุไว้ด้านหลังมุมรับบอลตกเป็นของไกเซอร์อย่างสมบูรณ์แล้วและในช่วงเสี้ยววินาทีก่อนที่บอลจะมาถึงแขกไม่รับเชิญก็ปรากฏตัวขึ้นชิโดและคุนิงามิทั้งสองคนระเบิดพลังจนเส้นเลือดปูดออกมาที่หน้าพุ่งเข้ามาขวางทางบอลของไกเซอร์ไว้ จังหวะนี้คือจังหวะที่ชิโดระเบิดพลังวิ่งตามสัญชาตญาณตามมาตัดบอลตามสไตล์ของผู้เล่นที่เล่นบอลแบบตามสัญชาตญาณความรู้สึก ส่วนคุนิงามิที่รับหน้าที่ประกบชิโดก็เร่งพลังเต็มที่หากว่าชิโดไปไหนเขาก็จะตามไปด้วยติดๆต่อให้ต้องตายก็จะต้องขัดขวางชิโดไว้ให้ได้ทั้งสองคนกระโดดตัวลอยเหยียดเท้าเพื่อที่จะแย่งบอลที่ลอยมาพร้อมๆกันบอลถูกเท้าชิโดแล้วก็กระเด้งโดนเท้าคุนิงามิลอยขึ้นไปจังหวะบอลการเล่นของทั้งสองทีมที่ถูก reset ใหม่เนสและโทคิมิสึต่างก็ตั้งท่าเตรียมแย่งบอลอีกครั้งแต่คนที่อ่านจังหวะนี้ขาดก็คือชายผู้มีปรัชญาแบบเซ็กซี่ฟุตบอลไลจิระเบิดพลังเต็มที่วิ่งสลัดหลุดการประกบของนานาเสะมาได้เขากระโดดลอยตัวขึ้นพักอกบอลที่ลอยตกลงมาเสร็จฉันละช็อตนี้เซ็กซี่ชะมัดเลยว่ะตัวฉันไลจิยิ้มทำหน้าตาเซ็กซี่ออกมาอย่างพอใจในผลลัพธ์ของความพยายามเพราะเซ็กซี่ฟุตบอลของไลจิคือผลสำเร็จของการพยายามอย่างเต็มที่จนเหงื่อไหลออกมาเป็นทางแต่ยังดีใจไม่ทันไรอารมณ์ของไลจิก็ต้องพลิกกลับเพราะมีคนคนหนึ่งรอจ้องจังหวะนี้อยู่ปีศาจร้ายจอมเจ้าเล่ห์ชาญกระโดดเข้ามาตัดหน้าแต่บอลที่ลอยอยู่กลางอากาศไปจากไลจิเซ็กซี่งั้นเหรอครับคิดตื้นๆไปหน่อยนะครับคุณมันก็แค่ไอ้ทึมหน้าโง่ที่ชอบเสียสละตัวเองอย่างไร้ค่าต่างหากล่ะครับไม่รู้เหรอไงว่าบอลที่คุณพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะแย่งมันมาจนเหงื่อไหลออกมาเป็นทางแบบนี้น่ะบอลนี้มันเป็นของผมต่างหากล่ะครับขอบคุณนะครับที่แย่งบอลมาให้ไอ้คุณทึมเหงื่อคุณนี่มันเหม็นชะมัดเลยชาญสยะยิ้มเยาะเย้ยออกมาอย่างอารมณ์ดีไลจิที่โดนฉกบอลไปต่อหน้าต่อตาตกใจจนตาโตหาอะไรกันวะแกมาได้ไงวะเนี่ยไลจิอุทานฮิโอริก็ตกใจจนหน้าซีดบ้าชิปผมพลาดอย่างมหันต์แล้วบอลลูกเมื่อกี้จะไม่โดนชาญแย่งไปถ้าผมตั้งใจเล่นเพื่อสนับสนุนการเล่นของไลจิถ้าเมื่อกี้ผมอ่านเกมให้ละเอียดกว่านี้แล้วล่ะก็ผมน่าจะเป็นคนที่เข้าถึงบอลได้ก่อนชาญแน่ๆฮิโอริคิดโทษตัวเองอยู่ภายในใจในขณะที่เร่ง speed วิ่งตามชาญไปติดๆฮิโอริพยายามรวบรวมสติคิดทบทวนและวิเคราะห์สถานการณ์การที่ผมจะอ่านเกมให้ได้เหนือกว่าชาญผมจะต้องใส่ใจในทุกๆรายละเอียดที่เกิดขึ้นในสนามชนิดที่ไม่ให้คลาดสายตาเลยเท่านั้นไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ผมไม่มีทางเลยที่จะตามทันจินตนาการและการทำเกมของเขาได้เลยฮิโอริยิ่งคิดก็ยิ่งตระหนักได้ถึงระดับความยากของเงื่อนไขที่จะชนะชาญได้ภาพแผ่นหลังของชาญที่วิ่งหนีห่างออกไปทำให้ฮิโอรินึกไปถึงบอสใหญ่ในเกมบ้าชิปนี่มันแม่งยากชะมัดเลยว่ะความสามารถของชาญเหมือนอยู่อีกโลกนึงเลยมันไม่มีทางเลยที่ผมจะทำสำเร็จได้ในการพยายามครั้งแรกอย่างกับว่าผมโดนเขาจัดการจนหมอบราบคาบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันแบบสู้ไม่ได้เลยแบบนี้มันเหมือนกับการจัดการบอสใหญ่เลเวล 99 ตัวสุดท้ายที่เก่งกาจแบบสุดๆที่หาวิธีจัดการได้มีวิธีเดียวคือผมจะต้องไปสู้กับมันแล้วตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าผมจะเจอหนทางแบบนั้นเลยฮิโอริรู้สึกสิ้นหวังในใจลึกๆและถึงแม้ว่าฮิโอริจะรู้สึกหมดหนทางแต่ภายในใจลึกๆก็กลับรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาตามประสาคนชอบเล่นเกมที่ยิ่งถ้าเจอเกมยากเท่าไหร่ก็อยากที่จะเคลียร์เกมให้ได้ น่าสนใจน่าสนใจแฮะถ้าการจะจัดการคุณให้ได้มันยากระดับนั้นแล้วล่ะก็ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าจะต้องโค่นคุณแล้วก็เป็นคนชนะไอ้เกมเฮงซวยนี้ให้ได้เลยเตรียมใจไว้ให้ดีล่ะชาญฮิโอริพูดปลุกใจตัวเองแววตาก็เริ่มตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดตัดมาสถานการณ์ในสนามอิซางิวิ่งเข้ามาขวางหน้าชาญไว้ข้างๆชาญมีลินวิ่งตีขนาบเข้ามาขอบอลทางนี้ทางนี้ไอ้จอมต่อต้านลินเรียกบอลชาญพอเห็นดังนั้นก็ยิ้มออกมาอาฮ่าอิโตชิลินมาได้จังหวะพอดีเลยนะเนี่ยอิซางิเห็นดังนั้นก็ตัดสินใจพุ่งเป้าป้องกันไปที่ลินทันทีแต่กลับกลายเป็นว่าชาญขยับเท้าหลอกใช้ลินเป็นตัวล่อเลี้ยงบอลไปอีกทางแทนแต่ว่านะครับการวิ่งของคุณน่ะมันน่าเบื่อชะมัดน่าเบื่อแบบสุดๆไปเลยน่ะแบบนั้นน่ะผมไม่ส่งให้หรอกแบล่ชาญพูดพร้อมกับทำหน้าตาแลบลิ้นปิ้นตาแบบเด็กๆที่ชอบเล่นซุกซนหลอกคนลินที่โดนชาญเมินแถมยังถูกใช้เป็นตัวล่อก็หงุดหงิดจนเส้นเลือดปูดออกมาชิไอเวนี่ลินสะบดออกมาอิซางิกัดฟันเจ็บใจเฮ้ยไอหมอนี่ใช้ลินเป็นตัวล่ออย่างนั้นน่ะเหรอแย่แล้วสิแต่ในจังหวะเดียวกันนั้นฮิโอริก็ตามมาทันเขาวิ่งมาบังทางส่งของชาญไว้อย่าเพิ่งได้ใจไปเลยครับคุณจอมต่อต้านคุงผมมองออกหรอกน่าว่าคุณจะมาไม้นี้น่ะเส้นทางส่งของคุณผมปิดมันไว้แล้วฮิโอริพูดแต่ชาญก็ไม่ได้ตื่นตกใจอะไรเขายิ้มออกมาดวงตาก็เข้าโหมด meta vision แบบเดียวกันกับตอนที่ส่งบอลให้กับชิโด ไม่เลวไม่เลวไอหัวม่วงพิลึกแต่ว่านะครับคุณมาช้าไปหนึ่งจังหวะนะรู้ไหมชาญพูดเยาะเย้ยพร้อมๆกับที่จู่ๆก็ดีดบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกออกไปทันทีบอลพุ่งโค้งเร็วผ่านหน้าฮิโอริไปอย่างรวดเร็วทักษะการเล่นฟุตบอลของชาญที่สามารถเล่นเพลย์การเล่นที่คาดไม่ถึงได้อย่างใจนึกทำให้ฮิโอริอุทานออกมาด้วยความตกใจล้อเล่นน่าเจ้าบ้านี่อยู่ๆก็ส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกจากท่านั้นเนี่ยนะอิซางิที่เห็นลูกบอลถูกส่งไปได้ก็หน้าซีดทันทีบ้าชิปฝืนหลักการเกินไปแล้วการเล่นของเขาทำให้พวกเรากลายเป็นเด็กน้อยไปเลยพวกเราอ่านเกมการเล่นของเขาไม่ออกเลยตอนนี้ชาญคือผู้เล่นที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่ทั้งปวงในสนามแล้วเขาสามารถควบคุมทุกอย่างไว้ได้ดั่งใจคิดแล้วอิซางิรับรู้ถึงความรู้สึกพ่ายแพ้และเป้าหมายลูกส่งของชาญก็คือชิโดที่วิ่งทะลุหลุดขึ้นไปข้างหน้าบอลพุ่งโค้งข้ามหัวเนตกำลังจะไปถึงชิโดแต่ก็ไม่ง่ายแบบที่คิดเพราะข้างๆชิโดมีคนคนหนึ่งที่รับหน้าที่ตามประกบติดเขาอยู่คุนิงามิระเบิดพลังเขาใช้ตัวเบียดชิโดแล้วก็โดดเต็มแรงเตะสวนลูกส่งที่ลอยมาของชาญออกไปเพลย์การเล่นป้องกันแบบทุ่มสุดตัวของคุนิงามิทำให้ฮิโอริอุทานออกมาอย่างโล่งอกคุนิงามิคุงพอดีจังหวะไปเลยครับชาญก็ทำตาโตอุทานออกมาด้วยความแปลกใจโอ้ไม่นะบอลนี้ไปไม่ถึงชิโดคุงอีกแล้วเหรอเนี่ยส่วนอิซางิก็กล่าวชื่นชมออกมาทำได้ดีมากคุนิงามินายมันคือไอ้หุ่นยนต์ที่สุดยอดไปเลยว่ะเพลย์การเล่นป้องกันที่สุดยอดของคุนิงามิทำให้อิซางิเริ่มเข้าใจถึงอะไรบางอย่างตั้งแต่ตอนที่คุนิงามิถูกสั่งให้จัดการประกบชิโดคุงการเล่นของเขาก็สุดยอดมากขึ้นมากขึ้นไปกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็จริงที่เขาใช้ความสามารถทางด้านร่างกายระดับสุดยอดที่มีจัดการชิโดคุงได้อย่างอยู่หมัดแต่สิ่งที่ส่งเสริมให้คุนิงามิเล่นได้อย่างสุดยอดขนาดนั้นทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุนิงามิเองก็เฝ้ารอเวลาที่จะแก้แค้นชิโดคุงอยู่ก็เป็นได้และด้วยอารมณ์ร่วมที่รุนแรงก็เลยทำให้คุนิงามิเข้าสู่สภาวะการเล่นระดับ top form แบบไม่รู้ตัวพออิซางิเริ่มมองเห็นถึงอารมณ์ร่วมที่แฝงอยู่ในการเล่นของคุนิงามิอิซางิก็คิดย้อนไปถึงอุปลักษณะนิสัยดั้งเดิมของคุนิงามิที่อิซางิสัมผัสได้ในสมัยก่อนตอนที่พวกเขาอยู่ทีมเดียวกันคุนิงามิเรนสุเกะเป็นคนที่รักในศีลธรรมมีหัวใจที่อ่อนไหวต่อคุณธรรมจิตใจของตัวเองเป็นที่สุดอ๋อเข้าใจแล้วนั่นก็หมายความว่าคุนิงามิมีอีโก้ของความเป็นปัจเจกบุคคลอยู่ในหัวใจเป็นคนประเภทที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกนำพาเหตุผลและเพื่อที่จะบรรลุถึงจุดสูงสุดอารมณ์ที่ต้องการเขาจะแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ยิ่งมีอารมณ์ร่วมมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งปลดปล่อยศักยภาพออกมาได้มากเท่านั้นหากให้ตายสิเจ้าหมอนี่เขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจากตอนนั้นเขายังคงเป็นคนที่ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองถ้าฉันส่งบอลให้เขาเขาก็จะเดินเข้ามาขอบคุณเขายังคงมีความเร่าร้อนในการเล่นฟุตบอลอย่างเต็มหัวใจหรือแม้แต่ความใจดีมีน้ำใจแบ่งปันอาหารชั้นดีให้ทั้งที่ตัวเองสมควรจะได้กินมันคนเดียวทุกอย่างยังคงอยู่อีโก้ของคุนิงามิยังคงมีอยู่ในหัวใจของเขาอย่างเต็มเปี่ยมเลยนี่นาอิซางิคิดสรุปตัดมาในสนามฮิโอริวิ่งไปพลางก็วิเคราะห์สถานการณ์ไปด้วยคุนิงามิคุงจัดการชิโดคุงได้อย่างอยู่หมัดไปเลยถ้าเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็ทางเลือกในการส่งของชาญก็จะน้อยลงอย่างไม่ต้องสงสัยเลยเอาล่ะดูเหมือนว่าโมเมนตัมของทางเกมจะเปลี่ยนไปแล้วนะฮิโอริเริ่มรู้สึกมั่นใจและมองเห็นหนทางรอดมากขึ้นทางฝั่งชิโดที่พอโดนคุนิงามิขัดขวางไว้ได้ถึง3ครั้งซ้อนก็เริ่มออกอารมณ์หงุดหงิดหลีกไปซะนายมันน่ารำคาญชะมัดเลยว่ะไอฮีโร่ขยะชิโดกัดฟันบ่นออกมาหน้าตายังคงยิ้มอยู่คุนิงามิก็หน้านิ่งตอบกลับไปทำได้แค่นี้เหรอไงไอ้ปีศาจจอมระเบิดอย่าบอกนะว่านายใช้พลังระเบิดไปจนหมดตัวแล้วกับประตูเมื่อกี้น่ะคำพูดดูถูกของคุนิงามิแทงใจชิโดเขาอย่างจังความโกรธของชิโดพุ่งปะทุจนดวงตาเต็มไปด้วยเส้นเลือดถ้าเป็นปกติชิโดก็คงกระโดดเข้าอัดคุนิงามิไปแล้วแต่โชคดีที่มีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาขัดจังหวะอารมณ์อันคุกรุ่นของทั้งสองคนอย่ามัวแต่พูดมากอยู่เลยนะไอ้ไซบอร์กถ้าไม่มีลูกส่งของฉันแล้วล่ะก็แต่มันก็ไร้ประโยชน์นั่นแหละเจ้าของเสียงก็คืออิซางิที่วิ่งเข้ามาเพื่อบอกอะไรบางอย่างคุนิงามิถึงกับตาโตทำหน้างงในคำพูดหาพูดอะไรของนายนายต้องการอะไรกันวะคุนิงามิถามกลับอิซางิก็ไม่รอช้ารีบตอบกลับไปอย่างทันทีฉันขอยืมพลังนายหน่อยจะได้ไหมเพื่อการระเบิดของฉันแล้วจบเกมนี้พวกเราค่อยไปกินสเต็กด้วยกันนะแบบวันเก่าๆน่ะเข้าใจใช่ไหมไอ้ไซบอร์กอิซางิพูดพร้อมกับที่วิ่งผ่านหน้าคุนิงามิไป คูนิงามิพอได้ฟังคำขอก็ตาโตขึ้นมาในเวลานี้อิซางิคิดได้แล้วว่าจะเอาชนะการเล่นอันสุดยอดของชิโดและชานได้อย่างไรถ้าพวกนั้นใช้ปฏิกิริยาเคมีแบบ top form X top form ของชิโดและชานเอาชนะพวกเราดังนั้นวิธีที่เราจะจัดการพวกนั้นได้ก็คือปฏิกิริยาเคมีแบบ top form คูณ3ของพวกเราทั้ง3คนยังไงล่ะทั้งชานคูนิงามิและฮิโอริจะต้องทำปฏิกิริยาเคมีแบบสภาวะ flow คูณ3ให้ได้อิซางิพูดบอกกับตัวเองในใจและเรื่องราวของตอนที่ 255 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้กำลังสนุกมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะสมใจเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับ ที่อยากที่จะได้เห็นการดวลของชิโร่และคุนิงามิแบบเต็มๆ แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ยังมีการต่อปากต่อคำกันอีกด้วย ผมรู้สึกชอบมากๆในช่วงสุดท้ายของตอน ที่คุนิงามิพูดเหน็บแนมชิโร่ไปว่าทำได้แค่นี้เหรอไง อย่าบอกนะว่าใช้พลังไปกับการระเบิดในการทำประตูที่แล้วไปหมดแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เชื่อเฉือนมากๆเลยนะครับ ถ้าดูจากอารมณ์โกรธของชิโดก็คงต้องขอบอกเลยว่าการต่อปากต่อคำกันครั้งนี้ คูนิงามิเป็นฝ่ายทำคะแนนนำไปได้ก่อน ส่วนเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างในตอนนี้ก็คือการหาวิธีในการจัดการชานของฮิโอริที่ดูแล้วคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ จากตอนนี้ทำให้ดูได้เลยว่าการปะทะกันของทั้งสองคน คงจะต้องเกิดขึ้นอีกบ่อยๆแน่ๆ สิ่งที่ผมอยากจะเห็นมากๆก็คือ อยากจะเห็นชานรู้สึกหงุดหงิดบ้าง อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเกมมา ชานก็ดูเล่นฟุตบอลอย่างสบายๆ ไม่ได้ลำบากอะไร ต่างกับพวกทีมบัสซาร์ดเหมือนเช่น ที่โดนปั่นหัวจนหัวหมุนไปหมด ไม่รู้ว่าจะจับทางอย่างไร ทางด้านลินที่โดนชานเมินก็น่าสนใจมากๆเช่นกัน ว่าหลังจากนี้ลินจะเริ่มเอาจริงเพิ่มมากขึ้น ก็จินตนาการไม่ออกเลยนะครับว่าลินจะเล่นอย่างไรให้น่าสนใจมากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะว่าสไตล์การเล่นของลินแล้วก็ชิโดค่อนข้างมีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ถ้าจะให้ลินไปวิ่งหาช่องแบบชิโดผมว่าก็คงไม่น่าจะทำได้ดีเท่าชิโดก็คงต้องมารอดูกันว่าลินจะเล่นออกมาในรูปแบบไหน แล้วสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยในตอนนี้ก็คือการที่อิซางิรับรู้ได้แล้วว่าคุนิงามิไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เขายังคงเป็นคนเดิม คนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม และศีลธรรมความอบอ้อมอารีมีน้ำใจ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะประทับใจมากๆ โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายที่อิซางิบอกกับคุนิงามิไปว่าจบเกมนี้แล้วเราไปกินสเต็กด้วยกันแบบวันเก่าๆนะ เป็นอะไรที่รู้สึกซาบซึ้งมากๆ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันมานาน พอพบกันอีกที ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเขาจะเปลี่ยนไป แต่จิตใจของเพื่อนคนนั้น ความรู้สึกที่เขามีต่อเราก็ยังคงเป็นแบบเดิม เป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็อีกเช่นเคย จบท้ายตอนด้วยการทิ้งท้ายความเดือด การเล่นประสานงานแบบสภาวะโฟลว์คูณ 3 จะเป็นอย่างไรก็อยากจะเห็นมากๆ แค่คิดก็รู้สึกตื่นเต้นแล้ว แต่ก็มีข้อสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือไกเซอร์นี่แหละครับ ถ้าดูจากบทบาทในการแข่งขันครั้งนี้ ไกเซอร์ค่อนข้างจะมีความเด่นมากกว่าการแข่งขันแมตช์ที่แล้ว คงเป็นเพราะว่าแมตช์ที่แล้วต้องถูกลอเรนโซตามประกบติด ก็เลยทำให้ไกเซอร์ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ แต่ในแมตช์นี้คงได้เห็นความเก่งของไกเซอร์เต็มๆ ก็อยากรู้มากๆอีกเช่นกันว่าไกเซอร์จะทำประตูในเงื่อนไขของเกมนี้ได้อย่างไร โอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเฝ้ารอตอนต่อไปไม่ไหวแล้วนะเนี่ยบลูล็อคมันเป็นการ์ตูนอะไรกันทำไมถึงได้สนุกขนาดนี้แล้วก็มาเจอกันใหม่ในตอนหน้ามาให้กำลังใจพวกเขากันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังคลิปนี้จนจบสวัสดีครับ